สวัสดีค่ะ แม่มาลีจากเพจมูเตลูนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางลาวกันค่ะงวดประจำวันที่ 16 เดือนกันยายน ปี 64 เด่น รอง งวดนี้ให้เด่นเป็น 6 นะคะ รอง 8 เจาะ 2 ตัวบนล่าง 6 5 6 8 6 2 6 1 6 3 8 2 8 3 8 9 8 5 8 4 แนวทางจากแม่มาลีนะคะ ลาวงวดประจำวันที่ 16 เดือนกันยายน ปี 64 เด่น 6 รอง 8 เจาะ 2 ตัวบนล่าง
แนวทางแม่มาลีแม่นๆ มีให้ทุกวัน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ